เริ่มต้นตั้งค่าผมเสียบเข้าไปที่พอร์ต Hikvision Partner Pro เจ้า Controller ตัว AC ตัวนี้ก็จะทำการ Provisioning หรือว่าเอาค่า ID นะครับ แล้วก็ระบบ Captive Portal นะครับผมซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยนโลโก้นะครับ เราก็นะครับ Voucher ก็ให้ใส่ Voucher นะครับ หรือว่าเป็น Account ลิงก์นะครับ Quality นะครับลิงก์กันยังไง มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตนะครับวิธีการตั้งค่าอุปกรณ์ Network นะครับจาก Hikvision นะครับผมซึ่งวันนี้จะใช้เป็นท่าที่มี controller นะครับหรือเจ้าตัว Hikvision AC ตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นแบบ 5 พอร์ตนะครับผมแล้วก็มี 1 พอร์ต WAN นะครับแล้วก็มี 4 พอร์ต LAN นะครับซึ่งก็ตัว Hikvision AC ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่นะครับเป็น gateway นะครับในการทำ DHCP นะครับทำ NAT นะครับทำ Route ทำ VLAN ต่างๆนะครับรวมไปถึงการทำพวก Captive Portal การสร้าง User Password นะครับทำ Account ทำคูปองนะครับทำหน้า Authent Guest นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะ Set up Network นะครับให้มี 2 SSID นะครับ SSID 1สำหรับใช้ภายในนะครับในองค์กรนะครับหรือว่าภายในออฟฟิศนะครับอีก SSID 1จะเป็นสำหรับ Guest Network นะครับผมซึ่งวิธีการเริ่มใช้งานของ Hikvision Network เนี่ยถ้ากรณีที่เรามีตัว Access Control นะครับตัวนี้ก็จะง่ายมากๆเลยนะครับ สำหรับการเริ่มต้นตั้งค่านะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับให้ตัว Access Control ก่อนนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยผมก็จะมีอินเทอร์เน็ตนะครับเข้ามานะครับจากเราเตอร์นะครับผมเสียบเข้าไปที่พอร์ต WAN นะครับแล้วก็ให้เป็น DHCP นะครับแจก IP มาให้ตัว Access Controller ตัวนี้ก่อนนะครับผมจากนั้นเนี่ย เราก็เชื่อมต่อนะครับ Wi-Fi เดิมนะครับ ที่สามารถที่จะเข้าถึงตัวอุปกรณ์ตัวนี้ได้นะครับผมเราต้องตัว iPad เนี่ยนะครับหรือว่าตัว device ที่เราจะ config เนี่ยจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับเพื่อที่จะ add device ต่อไปนะครับ ไปเริ่มต้นที่ตัวดาวน์โหลดนะครับตัวแอป Hikvision Partner Pro นะครับผมแล้วก็ทำการสร้าง Account ขึ้นมานะครับผมแล้วก็พอล็อกอินเข้ามาใน Hik Partner Pro แล้วนะครับเราก็ทำการสร้างตัว Add Site เข้าไปนะครับแล้วก็สร้างชื่อ site นะครับก็อาจจะเป็น NVK Lab นะครับผมก็ location ก็แล้วแต่จะใส่เข้าไปนะครับผมตอนนี้เราก็โอเคนะครับสร้าง site เข้าไปนะครับเมื่อเราสร้าง site เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการในการ add network นะครับวิธีคิดของ Hikvision ตัว network เนี่ยนะครับถ้าเกิดมี access control นะครับ AP นะครับเราจะไม่ต้อง config อะไรนะครับผมเราจะมา add นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับเจ้า controller นะครับผมตัวนี้ นะครับที่ AC นะครับผมจากนั้นกดโอเคนะครับแล้วก็ ทำการเสียบตัว access point เข้าไปใน LAN port นะครับผม ซึ่งตัวนี้มันจะจ่ายไฟ PoE ด้วยนะครับ มันก็จะทำการ on ตัว AP ขึ้นมานะครับ ตอนนี้เรามี 2 ตัวนะครับที่เป็น indoor ตัวหนึ่ง outdoor ตัวหนึ่งนะครับผม ก็รอสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะ flashing เป็นสีเขียวนะครับในนี้เขาจะบอกว่า ถ้าเป็นสีเขียวแล้วถ้าเรากดปุ่มตรงนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เขาก็จะทำการเรียกว่าถ้ามี access point อยู่ในระบบเรามี 10 ตัว 20 ตัวตอน provisioning นะครับจาก controller ไปต่อสวิตช์ก่อนทีนึง แล้วมี AP หลาย ๆ ตัวแล้วก็เอามาเสียบให้หมดเลยนะครับทำการ provisioning ก่อนนะครับเขาก็จะ controller ก็จะดูดการตั้งค่าลงมาที่ตัว access point ให้นะครับอัตโนมัติเป็นสีฟ้าแล้วนะครับ โอเค เป็นสีเขียวแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มตัวนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยตัว AP มันก็จะถูกบังคับให้ปล่อยนะครับตัว SSID นะครับ อย่างตัวนี้ชื่อว่า 8466 นะครับ สังเกตว่ามันไม่ใช่ serial number ของตัว AP แต่มันจะเป็น serial number ของตัว Gateway ตัวนี้นะครับ 8466 นะครับ แล้วก็เขาจะบอกให้เราไปจอยนะครับตัว SSID นะครับ 8466 นะครับ เรียบร้อยตัวตอนนี้ iPad ตัวนี้เนี่ยก็ไปต่อกับตัวสัญญาณจากตัวนี้ เพราะตัว Gateway เองมันไม่มี Wi-Fi ถูกไหมครับ มันก็จะใช้สัญญาณจาก AP 2 ตัวนี้เนี่ยแหละนะครับในการปล่อยนะครับ SSID สำหรับการตั้งค่า จากนั้นเราก็กด activate นะครับ แล้วก็ตั้งค่า password สักนิดนึงนะครับผมตัวนี้ก็ผมตั้งว่า password นะครับ แล้วก็ confirm ไปนะครับผม มันก็จะถามเรานะครับว่า ตัว WAN connection เนี่ยนะครับ เราก็เลือกเป็นแบบ DHCP ถ้ากรณีที่เป็น bridge หรือว่าเป็น PPPoE เราก็สามารถที่จะมาตั้งตรงนี้ได้นะครับเป็น PPPoE นะครับ หรือถ้าเกิดกรณีที่เป็น route นะครับ ก็สามารถจะมาตั้ง static IP เองได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เราก็ next ไปนะครับผม นะครับ คราวนี้เรามาตั้งชื่อ Wi-Fi name นะครับ คราวนี้ผมก็จะให้ชื่อเป็น เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ Hikvision 8466 นะครับ password สำหรับ Wi-Fi เขาจะบังคับให้ตั้ง ผมก็ตั้งนะครับ แล้วก็จะ 2.4 เปิดไหม5 กิกเปิดไหมนะครับ country ก็เป็น Thailand นะครับ จบ นะครับผม จากนั้นตัว เรียกว่าตัว AC ตัวนี้ก็จะทำการ provisioning หรือว่าเอาค่าที่เราตั้งเนี่ยไปให้กับ access point นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นค่าเบื้องต้น หลังจากนั้นเราก็จะสามารถที่จะ สร้างตัว configuration เพิ่ม SSID นะครับ ปรับจูนค่าต่างๆนะครับ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผ่านทั้งหมดเนี่ยสามารถทำได้ผ่านตัว Hik Partner Pro ตัวนี้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะบอกให้ add นะครับ ก็จะให้ไปเชื่อมต่อตัว SSID ที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ ซึ่งเราก็ตั้งไว้เป็น Hikvision นะครับ 8466 นะครับ มันก็จะเชื่อมต่อเข้าไป นะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา add อุปกรณ์เข้ามาในระบบแล้วนะครับผมคราวนี้เราจะมาดูวิธีการตั้งค่านะครับ Guest SSID นะครับแล้วก็ระบบ Captive Portal นะครับผมซึ่งเบื้องต้นเลยนะครับ เราก็Hikvision จะมี pre-config มาให้อยู่แล้วนะครับ ก็คือจะมีตัวที่เป็น SSID หลักนะครับ ตอนนี้ผมตั้งชื่อเป็น 8466 นะครับ แล้วก็จะเป็น Hikvision Guest นะครับตัว 8466 นะครับ ตัวนี้จะแตกต่างจากธรรมดายังไงนะครับผมก็คือว่าจะเป็นเรื่องของ VLAN กับ SSID ที่ไป map กับตัว Captive Portal นะครับ แล้วก็จะมีการทำตัว VLAN Isolate ก็คือจะไม่สามารถมองเห็น VLAN ที่เป็น internal นะครับ หรือว่า SSID หลักได้นะครับ ผมก็จะทำให้ ไม่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยนะครับผม จากนั้นนะครับเมื่อเราเซต SSID ตอนนี้จะมี 2 ชื่อขึ้นมาแล้วนะครับผมถ้าเราออกไปดู เวลาเราสแกน Wi-Fi เนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะมี Guest 8466มี 8466 กับตัวที่เป็น Guest 8466 นะครับแต่ถ้าเราล็อกอินไปตอนนี้มันจะยังไม่มี Captive Portal นะครับเราต้องไปตัว Enable ตัว Captive Portal นะครับที่เมนู Captive Portal นะครับจากนั้นก็มาสร้าง User Group นะครับซึ่ง User Group เนี่ยก็จะเป็นการกำหนดว่าล็อกอินได้กี่เครื่องนะครับ Access Duration นะครับก็จะให้ Unlimit นะครับหรือเป็น 1 วัน 1 1 1 ชั่วโมงนะครับอันนี้เราสามารถสร้างได้นะครับก่อนที่จะล็อกอินใหม่นะครับผมจากนั้นก็จะเป็นการสร้างตัว Account นะครับแล้วก็สามารถที่จะสร้าง Account แบบคน by บุคคลได้นะครับAccount พวกนี้ก็จะเป็น Account ที่กลับมาเข้ามาใช้งานบ่อยๆนะครับก็สามารถที่จะสร้างได้แล้วก็เอา Account นะครับไป bind กับ User Group นะครับที่เรากำหนดไว้เมื่อกี้นะครับเราก็จะได้ Account ขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดว่าต้องการจะสร้าง User ที่เป็นลักษณะที่เป็น Voucher นะครับเขาก็จะมีเป็น batch นะครับว่าเราจะสร้างทีละกี่อันนะครับผมสมมุติผมสร้าง 10 อันนะครับแล้วก็ไป bind กับ User Group เมื่อกี้นะครับที่สร้างไว้เป็น Guest นะครับกด Save นะครับนี่ก็จะได้เป็นuser group ออกมา ซึ่งตรงนี้เราก็ save export นะครับออกไปได้นะครับส่งไปเป็นไฟล์ ส่งไปเป็นอีเมลนะครับแล้วก็เอาไปปริ้นนะครับซึ่งตัว voucher มันจะเป็นโค้ดนะครับ AAUFRJ อะไรเงี้ยก็คือเป็น PIN code ในการล็อกอินนะครับซึ่งก็ใช้ง่ายๆ เดี๋ยวจะมีให้ดูนะครับส่วน policy นะครับเราก็จะมาสร้าง policy นะครับ เช่นเป็น guest นะครับผมนะครับ seamless online คือกลับเข้ามาล็อกอินใหม่ได้เราต้องล็อกอินเจอหน้า portal ใหม่นะครับ period นะครับสมมุติว่า ให้เขาไม่เจอหน้าล็อกอินเนี่ยภายใน 1 วันก็ใส่ไปนะครับผมจากนั้น VLAN นี่สำคัญนะครับเราต้องมาเลือก VLAN ที่เป็น guest VLAN เมื่อกี้นะครับที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ตอนที่เราสร้าง SSID ใช่ไหมครับปึ๊บกด ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำ Captive Portal ตัวนี้เราสามารถที่จะ สร้างนะครับหรือ แก้ไขหน้า Captive Portal ได้จากตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็มา edit นะครับสร้างใหม่นะครับ เช่น Portal 2 นะครับผมเราก็จะเลือก authentication method ได้นะครับ ว่าจะเป็น one click นะครับ เห็นหน้าแรกแล้วกดแล้วไปเลยนะครับ จะให้ใช้แบบนั้นไหม ให้มี voucher ไหมนะครับ voucher ก็คือตัว pin code ที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว account นะครับ เมื่อเราเลือก แล้วก็มาเปลี่ยนโลโก้ต่างๆได้นะครับ ซึ่งอย่างนี้ก็ถ้าเราจะเปลี่ยนโลโก้นะครับ เราก็อาจจะเอารูปนะครับเข้ามาใส่นะครับ แล้วก็จะมี voucher นะครับ หน้าแรกของ user ก็จะมีให้เลือกว่าจะ one click ก็อันนี้ไม่ต้อง login นะครับ ซึ่งถ้าเกิดจะต้อง login ก่อน เราก็ต้องจะ ปิดอันนี้ไปนะครับ แต่นี้เราเปิดไว้ให้ดู demo นะครับ voucher ก็ให้ใส่ voucher นะครับ หรือว่าเป็น account นะครับเปลี่ยน background ได้นะครับผมเปลี่ยนสี เปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับ ผมเปลี่ยน welcome text นู่นนี่นั่นนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็กด finish save เราจะเลือกใช้อันนี้เราก็เลือกใช้ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กด save เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการลองเข้ามาใช้ตัว Guest นะครับ เราก็ลองดูนะครับผมเข้ามาที่ Hikvision Guest ที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับผม ถ้าเรากด one click แล้ว one click ก็ล็อกอินไปเลยนะครับ ก็ดีที่เราให้เป็นหน้าแรกเป็นแค่โฆษณา ถ้าเป็น voucher เราก็ใส่โค้ด voucher ที่เรา gen ไว้เมื่อกี้นะครับ หรือเป็น Account ก็ใส่ username password นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็น ระบบ Captive Portal ที่ ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะประยุกต์ใช้งานได้จริง ๆ นะครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับมาดูที่อันนี้ผมจะล็อกอินเข้าไปที่ 8466 นะครับ ที่เป็น SSID อันนี้เพื่อมาดูสถานะอื่นๆนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆ คร่าวๆนะครับ มันก็จะ monitor device นะครับ status ของตัวพอร์ตของ Gateway นะครับ speed up down นะครับ AP นะครับจำนวน สถานะ AP การตั้งค่าต่างๆนะครับ สามารถทำได้บนนี้หมดเลยนะครับ ตัว Client ที่เข้ามาเกาะรู้ด้วยว่าเป็น Apple เป็นอะไรเกาะ5 จิก speed อยู่เท่าไหร่อะไรต่างๆนะครับ ก็ มี detail นะครับที่ค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนมีตัว topology view ตรงนี้นะครับกรณีที่มีอุปกรณ์กล้องวงจรปิดหรือมีอย่างอื่นเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถที่จะมอนิเตอร์ได้ที่ตัว Hik Partner Pro
อันนี้ก็จะเป็น demo นะครับสำหรับ site ที่มีอุปกรณ์หลายอย่างอยู่ในที่เดียวกันนะครับ ก็มีทั้ง gateway นะครับ จะมี bridge นะครับผมจะมี bridge เชื่อมต่อแบบ point to point point to multi point นะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถดู status ดูสัญญาณอะไรต่างๆนะครับ ได้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับผมดูลิงก์นะครับ quality นะครับลิงก์กันยังไงนะครับ สัญญาณดีไหมต่างๆนะครับ เมื่อต่อ bridge ไปแล้วไปต่อกับกล้องนะครับ ก็สามารถที่จะดู ตัวกล้องตรงนี้ได้นะครับผมหรือจะเป็นสวิตช์นะครับรุ่นอื่นๆนะครับของ Hikvision นะครับผมก็จะมองเห็น Topology View อย่างนี้เลยนะครับผมก็ ดูได้ค่อนข้างละเอียดนะครับก็อันนี้ก็ดูได้บน Hik Partner Pro นะครับแล้วก็กรณีที่เรา hand over ไปที่ Hik-Connect นะครับก็สามารถที่จะดูได้เหมือนกัน
สามารถที่เข้ามาได้ทั้ง บน iPad iPhone นะครับ Android นะครับหรือว่าจะเข้าผ่านเว็บ UI ที่เป็น Hik Partner Portal ก็ได้นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นการสาธิตง่ายๆก่อนนะครับทั้งเรื่องของการ Set up Network ต่างๆนะครับรวมไปถึงการตั้งค่า Captive Portal ก็ใครที่ได้อุปกรณ์ไปแล้วอยากจะไปลองเล่นดูนะครับก็เรียนเชิญนะครับผมก็ไว้เจอกันในโอกาสถัดไปขอบคุณครับ